ท่านบรรดาท่านโสตพระมิกาทั้งหลายและบรรดาระโยคาไวาจรทั้งหลายเวลาการที่จะ,จะเจริญพระกรรมฐานยังไม่มาถึงแต่ได้ว่าเวลานี้ก็เป็นเวลารายการก่อนพระกรรมฐานสำหรับเรื่องนรกก็ได้กล่าวให้กับบรรดาท่านันหลายตามพระบาลี เห็นว่าเป็นการสมควรเพราะว่าเรามายับยังกันทั้งล่างขั้นโลโลกันตนรกแต่ความจริงเรื่องราวของนรกนั้นที่กล่าวมาแล้วก็เป็นแต่เพียงหัวข้อย่อๆเท่านั้นถ้าว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมีความสนใจในด้านรกสวรรค์จริงๆ ขอบันดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงพี่สุสมมเนทั้งหลายพยายามฝึกฝนตนให้ได้มนโนมยิธิหรือปฏิปิจกุยานการปฏิบัติทำตนให้เข้าถึงมนโนมยิธิหรือทิปิจกุยานนั้นองสมเด็จพระวิชิตมานทรงแต่ว้อย่างนี้คือหนึ่งทรงอ,งอธิบาเสียให้ครบถ้วน รักษากำลังใจในด้านของความดีคือหนึ่งชันทระวิริยะจิตตวิมังสาชันทระพอใจในความดีที่เราจะพึงปฏิบัติ <c oughs> วิริยะมีความภาคเพียรไม่ท้อถอยจิตตะตั้งใจไว้เสมอวิมังสาใช้ปัญญาไคร่ทรวนพิจรารณาผลของการปฏิบัติ ในความจริงการปฏิบัติในสำนักของเราได้รับการรับฟังคําแนะนำกันอยู่ตลอดเวลาแต่ก็ยังมีบุคคลบางท่านมากล่าวว่ามีพระบางรูปที่ทำตนคล้ายไม่กี่พระมีอยู่อันนี้องค์ผมก็จะไม่กล่าวชื่อ แต่บางทีเจตนาของท่านจะบริสุทธิ์ด้วการกระทาอาจจะพลังพลาดไปนิดหน่อยฉะนั้นขอบรรดาท่านทั้งหลายควรระมัดระวังเพราะว่าคนที่เขามาในสถานที่ของเราจะมีจิตใจไม่เสมอกันขอทุกท่านหมายผมก็ไม่อยากจะพูดไม่รู้จะพูดยังไง เราฟังกันทั้งระเบียบเราฟังกันทั้งวินัย <c oughs> ธรรมะปฏิบัติสอนกันมาถึงขั้นปณนิพานธ์ได้ขออนานหลายโจรมัตตวังในจริยาของตนจงอย่าคิดว่าเราเป็นคนดีถ้าคิดว่าเราเป็นคนดีเราก็ลืมมองความชั่วเคยพูดไปเสมอว่าอัาโจทยตานัง จงเตือนตนได้ตนเองไว้เสมอกล่าวโทษโทษโจทย์ความผิดขอตนเขาไว้จึงกระทั่งเจริยาบางอย่างที่มามีบางท่านมากล่าวว่าพระอยู่ที่ไหนก็เลยตอบเข้าไปบอกว่าพระอยู่ที่จิตใจที่มีความประพฤติปฏิบัติไม่ใช่อยู่ที่หัวโลนหรือว,ว่าหมพผ้าเหลือง <c oughs> ท่านผู้นั้นมอกล่าวว่าพระบางท่านที่ผมคิดว่ามีจริยาไม่ใช่พระมีอยู่อันนี้ผมก็ไม่ทราบว่าองค์ไหน <c oughs> ฉะนั้นขอท่านทังหลายจงระมัดระวังจิตด้วยการปฏิบัติของท่านอย่าทำอะไรละหลววงเกินไปจนเข้าใจว่าทำเราทำความดี เดืองทั้งเป็นเหตุที่บรรดาประชาชนนั่นหลายเขามีความเข้าใจแล้ว่าเราไม่เป็นพระอันนี้เป็นโทษอย่างหนักเม <c oughs> ื่อ็จงอจงยาโทษขับและคนทุกคนเขามีปัญญาต่อจากนี้ไปก็จะขอนําเรื่องเปรตมาพูดให้ท่านฟังการนามาเรื่องทั้งหลายเหล่านี้มามาเล่าให้ฟังก็นํามาจากบาลี ในตอนนี้ก็จะขอปรารภสักนิดหนึ่งว่าเมื่อวันที่12กันยายน2520นี้ได้มีโอกาสเป้าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีนาถได้กราบทูลให้พระองค์ทรงทร,งราบวิการพูดธรรมะก็ใส่บาลี พระบาทสมเด็จพระเจยหัวทรงมีพระราชดำรัสตัดว่าตรุกัวชาวบ้านเ้าด่าหรือ,อยังไงในถวายพระพรพระองค์ไปว่าไม่ใช่กลัวชาวบ้านดา่าแต่ว่าต้องการให้เป็นดำราสำหรับเรื่องราวของของมาไตรภูมิหรือว่าเรื่องนรกสวรรค์พรมน,น,นิพพานธรมนุสสโลก กันเรียกว่าไตรภูมิก็ตัดว่าหนึ่งภูมิคออนรกสองภูมิของมนุษย์สามภูมิของสวรรค์อันนี้เป็นไตรภูมิคือสามอย่างก็จะขอนําเอาเหตุการณ์ทางพระบาลีที่องค์สมเด็จพระจินศร์ทรงตรัสมาพูดให้ท่านฟังจะได้มีอารมณ์ไม่เฝือแต่หากว่าผมจะใช้อารมณ์ของผมจริงๆก็ทําได้ แต่มันจะกลายไปโอโอุตริมนุษยธรรมไปยิงของดเว้นไว้สำหรับเรื่องราวของเปรตก็ยะขอนำม,มาเปรตประเภทที่ท่านหลายอาจจะไม่ได้คิดว่าจะเป็นเปรตมาเล่าสู่กันฟังไปอันดับแรกเพิ่งกล่าวไว้ในบาลีว่าในสำนักแห่งพระราชาธิบดี ทรงพัะน,นามาพระเจ้าพิมีสารบรมกษัตริย์รำบาดเท้าเธอทรงปกครองมคตรัฐจัดว่าเป็นกษัตริย์องค์แรกที่นับถือพระพุทธศาสนาพระองค์ทรงปกครองในมคติเรือร่อนที่เรียกว่า,รากรุงราชะคือ กล่าวบาลีว่ามีบุรุษผู้ทรงมีปัญญาความรู้ผู้หนึ่งซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณทรงแต่งตั้งให้มีตำแหน่งเป็นผู้พิพากษาชำระอัตรรตดี <c oughs> คนประเภทนี้สมัยนี้เขากล่าวว่าท่านผู้เป็นปัญญาชนท่านรุนนี้ในตอนต้น ก็มีอุดมการณ์ดีในฐานะที่ดำรงตำแหน่งเป็นผู้พิพากษาใหม่ๆก็มีความซื่อสัตย์สุจริตทำกิจด้วยความซื่อตรงไม่มีความประสงในการที่จะคดโกงอะไรทั้งสิน้นแต่ว,ว่าท่านหลายตำแหน่งผู้พิพากษา ถ้าดูกล่าวกันไปทีหนึ่งเขาเรียกว่าตำแหน่งเงินตำแหน่งทองตำแหน่งนี้ถ้าทรงกำลังจีใจไม่ดีก็เหมือนกับพระเราเหมือนกันก็อาจจะมวัวเมาในลาบยศสนเสริญสุขได้เพราะว่าเป็นตำแหน่งที่ต้องมีคนมางอนงอ้อมากราบมาไหวมาขอความกรุณา ถ้าความกรุณาของท่านนั้นเป็นไปตามด้วยความสุจริตก็ใช้ได้แต่ถ้าว,ว่าเงินทองเป็นของไม่เข้ากับใครเห็นกล่าวว่าลาบย่อมทำลายคนชั่วเห็นลาบเสกการะเป็นเหตุฆ่าคนชั่วทําจิตให้เมามัวลืมความดีที่อย่าบบพึงประพฤติปฏิบัติหรืออาจจะลืมโอดมการ เช่นเดียวกับอำมายคนนี้ท่านกล่าวว่าต่อมาในภายหลังในเมื่อมีคนเข้ามาหาบ่อยๆตั้งความความเระความเป็นยุติธรรมไอ้คำว่ายุติธรรมนี่ความจริงมันก็ไม่ใช่คือเขาเป็นความเขาต้องการชนะก็มากราบมาไหวเอาเงินทองมาให้ อาศัยที่ท่านเป็นคนใจอ่อนมีเมตตาในด้านความชั่วต่อมาจิตใจของตัวก็เกิดในความโลภเข้ามาครอบงำจิตติดในทรัพย์สินเป็นสำคัญเกิดมีความประพฤติพุจริตในหน้าที่ั้นดีใดที่ควรจยแพ้แต่ถ้าให้เขาให้เงินมากก็ตัดสินให้ชนะ เรน่องดีใดที่ควรจะชนะแต่ถ้าว่าไม่เงินก็ตัดสินให้แพ้ท่านกล่าวว่ารับสินบนกลายเป็นคนมีความชั่วช้าอย่างสาหัสไม่สมกับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าหัวทรงไว้วางพระราชหำรยถ้าได้ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าหัวคือพระเจ้าพิมมีสารบรมกษัตริย์ ท่านจะไปนั่งดูคนทุกคนมันก็เป็นไปไม่ได้อาศัยที่พิภาษาเนตุลาการเป็นผู้แทนพระองค์ตัดสินอธิกดีต่างๆเรียกว่าอย่างในสมัยนี้เขาถือว่าพระมหากษัตริย์ทรงมีพระราชอำนาจทางศาล ไดความจริงถ้าพระมหากษัตริย์ทรงชำระความจริงๆผมว่าท่านไม่เห็นแก่เงินแก่ทองเพราะว่าท่านที่เป็นกษัตริย์ทุกท่านเข้าถึงจุดแห่งความอิ่มคืออิ่มในยศถาบรรดาศักยศ์ดศใดที่ยิ่งใหญ่ไปกว่ายศพระมหากษัตริย์ไม่มีและพระมหากษัตริย์ก็เป็นที่เทิดทูลของปวงชนทั้งหลาย ที่มีความเคารพในฐานะที่พระมหกากษัตริย์ทุกท่านทรงไปด้วยทศพิธราชธรรมมีความเมตตาจิตเป็นปกตนินี่เมื่อพระมหกากษัตริย์พระองค์เดียวไม่สามารถจะพิพาษาอัธกดรีได้ก็แต่งตั้งคนที่คิดว่าเป็นบัณฑิตคือคนรู้มีความดีประพฤติดีประพฤติดดชอบ แต่เขายังเป็นคนน่บรรดาท่านทั้งหลายคำว่าคนมันแปลว่ายุ่งในเมื่อเงินเข้ามามากๆมันก็ยุ่งความจริงน่าจะโทษเงินไม่น่าจะโทษคนเงินเข้ามามา,มากกกำลังใจของคนก็เป็นอโกษนินบรรดาพระของเราก็เหมือนกันระมัดระวังให้มาก อย่ามัวเมาในทรัพย์สินอย่ามัวเมาในอำนาจวาสนาอย่ามัวเมาในการสการะบูชาอย่าเป็นเช่นเดียวกับท่านมหากบินและความจริงพวกเรานี่ไม่น่าจะมีใครเข้ามาตำหนิแบบนั้นนะ,ะท่านนั้หลายรับทราบไปด้วยว่าเวลานี้มีคนบางคนเขามาวิภาควิจารณ์ต่อหน้าผม ว่าพระของเราบางท่านมีจริยาเหมือนไม่ใช่พระแต่ผมก็ไม่ทราบว่าใครเขาเพ่งพูดว่าพระอยู่ที่ไหนอยู่ที่หัวโล้นห่มผ้าเหลืองหรือว่าอยู่ที่ไหนก็ฟังอย่างนี้ผมก็รู้สึกเสะเทือนใจสะเทือนไม่ใช่ตกใจรู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดาคนดีมีที่ไหนคนชั่วมีที่นั่น เป็นนั้นว่าพวกเราทุกท่านระมัดระวังผมคิดว่าท่านนั้นหลายคงไม่มีเจตนาชั่วแต่การกระทําตัวของท่านอาจจะพลาดพลั้งไปเห็นให้จนกระทั่งให้เขาคี่มีความเข้าใจว่าเราไม่เช่พรักก็ระวังนะครับระว,วังอย่าให้เขาชี้ตัวผมทราบถ้าชี้ตัวนี้เขาไม่ได้พูดถึงไข่ ก็เป็นอันว่าเมื่อท่านเลวผมก็ต้องเลวด้วยเพราะในฐานะที่ผมเป็นครูบาอาจารย์และเป็นผู้ปกครองท่านเจนั้นากว่าท่านต้องการให้ผมเลวก็ทําความเลวต่อไปถ้าไม่ต้องการให้ผมเป็นคนเลวท่านก็จงอยาเลวเลิกความเลวเสียแต่ความจริงผมก็ไม่อยากจะเลว แต่ใน,นเมื่อท่านเลวมากๆผมก็ต้องเลวเหมือนกันนั่นก็คือว่าต้องขับท่านออกไปจากสถานที่นี้เป็นนันว่ายังไม่รู้ว่าใครผู้มาโจทยังไม่ได้บอกตัวผมก็ยังไม่ตัดสินใจว่าท่านเลวนักก็ยังต้องต่อไปก็ต้องพิจารณาจริยากันต่อไปเป็นอันว่าท่านผู้พิพากษาท่านนั้น ตัดสินคายความยุติธรรมวันหนึ่งเป็นวันอุโบสถขั้นเมื่อพระเจ้าพิมีสารบริม,มรารสัตย์พระบาทเท้าเธอสมมาทานอุโบสถตัดสินก็มีพระราชดำรัสสั่งให้อมาตผู้ใหญ่หลายท่านเดียกันสมาธานอุโบสถตัดสินพร้อมกันด้วยกับพระองค์ สำหรับท่านพี่ภาษาผู้นั้นท่านไม่ได้มีศรัทธาที่จะรักษาศินแต่ถ้าว่าเดิมหน้าความเกรงกลัวในพระมหากษัตริย์อาจจะไม่กลัวแต่อาจจะเกรงใจหรือว่าบางทีจะไม่เกรงใจแต่เกรงชาวบ้านเขาจะว่าเอาเพราะเราเป็นผู้ใหญ่พระมหากษัตริย์ทรงชวนให้สมทาธนวโวโสตศินจะไม่ทำไม่ด่าก็เป็นการไม่ดี ไม่ได้นึกถึงว่าความดีที่จะมีกับตนเพียงใดก็เลยจำทนจำใจสมาทานศีลด้วยขั้นสมาทานศีลแล้วมาออกมาจากพระราชสำนักจงได้นนกล่าวแก่มาศผู้ใหญ่คนหนึ่งซึ่งเป็นสหายกันว่านี่เพื่อนให้ความจริงวันนี้เนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจจะรักษาโบสด เพราะเรื่องศีลเรื่องทานนี่ผมไม่ได้สนใจว่ามันจะเป็นของดีตรงไหนเมื่อสมาทานแล้วก็จะต้องอดข้าวเย็นกินเหล้าก็ไม่ได้กินข้าวก็ไม่ดีไขนมนมเนยที่มีก็กินไม่ได้ไม่เห็นมันมีประโยชน์ตรงไหนแต่ที่รวมร่วมสมาทานกับพระมหากษัตริย์ก็เพราะความเกลียดเกรงใจ ผมอยากจะสมาทานแล้วอยากจะโยนศีลให้มันทิ้งไปไม,มันมีประโยชน์สำหรับอมตที่เป็นเพื่อนก็เตือนเพราะนี่เพื่อนรักท่านสมาทานศีลแล้วอย่าทิ้งศีลที่เคยราาักษานั้นไม่เว็นงการสมควรด้ราว่าท่านเองก็เป็นอมตผู้ใหญ่เมื่อสมาทานศีลต่อ ถ้าเพพระพักพระบาทสมเด็จพระอยู่หัวเมื่อแล้วเมื่อลับหลังกลับจะทิ้งศีลไปเสียคือไม่ยอมรักษาศีลต่อไปไม่เป็นการสมควรจะเป็นการปฏิบัติศีลเอาหน้าภาวนากันตายขอบรรดาเพื่อนจงตั้งใจรักษาอุโบสถตศีลให้ครบหนึ่งวันกับหนึ่งคืน แล้วก็จงอดใจรักษาใจรักษาศีลให้ครบถ้วนถ้าหากว่าเราไม่ทำอย่างนั้นใครเขาทราบเขา้าเขาก็จะประนามว่ามาตผู้ใหญ่เขาว่าพระราชาเป็นคนชั่วไม่ไม่สามารถจะทำตัวให้อยู่ในขอบเขตของความดีได้ มันดาท่านพิภาษาผู้นั้นเขาได้ฟังคําแนะนําตักเตือนของเพื่อนอย่างนั้นก็มีจิตยินดีน้อมรับคําแนะนํานี่เขายินดียอมน้อมรับในคําแนะนํานะแต่ไม่ใช่ยินดีในการที่ปฏิบัติศีลเมื่อกลับมาถึงบ้านแล้วก็ตั้งใจจ,ใจําใจ จนใจแล้วก็จําใจจะต้องรักษาอุโบสตศีลเพื่อให้เพื่อนและคนทั้งหลายเราอื่นเห็นว่าท่านเป็นผู้ทรงอุโบสตตสีได้เมื่อรักษาอโมสตศสีท่านก็อดอาหารไม่ได้บริโภคอาหารเย็นบ้วนปากเสร็จแล้วก็เข้าสู่ที่นอน มันเวลาย่างเข้าสู่ในความหลับนอนดึกมันก็สับกับสายหลับไม่ช้าเพราเหตุที่เขาไม่เคยอดอาหารเย็นเพราะความจริงตอนเย็นเนี่ยก็กินมากเคยกินทั้งอาหารทั้งกินเหล้ายาปลาปิง่งรวมคำทั้งอะอะไรล่ะไอเดยกนารีพาชีกีลาบัต อาวายามุกทุกรายการเวลาเย็นเขาปฏิบัติไม่หมดขั้นมาอดเข้ากำลังใจมันก็กลุ่มความหิวความกระหายมันก็เกิดในที่สุดก็เกิดเป็นลมตายไปในคืนวันนั้นความจริงเขารักษาอุโบสถดวยความจำใจไม่เต็มใจในการรักษาอุโบสถ แต่คงมีอุโมสถอยู่ด้วยความจําใจแท้ๆตามพระบาลีถึงกล่าวว่าเมื่อตายจากความเป็นคนก็ไปเกิดเป็นเปรตที่เรียกกันว่าเวมานิกเปรตคือเป็นเปรตแต่ว่ามีวิมานอยู่เสวยทุกเวทนาอยู่บนภูเขาลูกหนึ่ง ไอ้เขานี่ไม่ใช่เขาหินเป็นเขาสภาพของเขาที่เราไม่สามารถเห็นน้ตาสําหรับเวมานักเวมานี้ก็เปรตเป็นผู้เป็นผู้ที่เป็นผู้วิพาษาได้อยู่ในวิมานวิมานในสวยสดงดงามประดับประดาประดิทองกละแก้แวแหวนเงินทองแพรวพราวสวยสดงดงามมาก แวดรอบพระนารีที่เป็นบริวารมากมายคือมีนางฟ้าแวดล้อมสวยสดงดงามน่ารักนี่จำใจรักษาอมโบสดมีนางฟ้าคือนารีแวดล้อมมากมเสวเยสมบัติอันเป็นทิพย์ทั้งนี้ก็เพราะอำนาจที่เขารักษาอมโบสดตศีด้วได้ความเต็มใจในวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ตปรดจำไว้ไดูนะว่าการรักษาสินแม้จะเป็นบริความไม่เต็มใจเหมือนกับเราไม่เต็มใจกินข้าวมันก็อ,อิ่มร้อนมาไม่เต็มใจอาบน้ามาอาบน้ำแล้วมันก็มันก็เย็นการรักษาศีลก็เช่นเดียวกันรักษาถึงแม้ว่าเป็นไปบริความไม่เต็มใจแต่ถ้าว่าไม่ขาดในสิกขาบท ก็ปรากฏว่ามีคุณมีความดีคิวเซวยผลที่เป็นภลใน้ก็ในความเป็นสุขมีวิมานเรียกว่าเวมานนก็เปรดแต่ถ้าว่าจะต้องเกิดเป็นเปรตก็เพราะว่าอากุศลก,กรรมที่ตนทําไว้ที่เคยโกหกมดเทศพิภาคษาไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นไปตามความยุติธรรม ชอบกินสิ้นบ่ายค่าสิ้นบนและโทษที่ตนเคยกินจาสอเสียดยุยงส่งเสริมทำลายให้ความแต่ให้เขาแตกราวความสามัคคีย <c oughs> งได้ต้องมาเป็นเปรตเป็นนั้นว่าท่านผู้ผู้วิพากษานี้ทนับผลสองอย่างร่วมกันคือหนึ่งผลเร่งการโอมนโวสต,ตอศีลที่ไม่เต็มใจจะรักษา ท่านมามีวิมานทองมีวิมานเป็นวิมานทองประดับไปในแก้วสวยสดงดงามมีเครื่องทิพย์เป็นเครื่องแวดล้อมมีนางฟ้าแวดล้อมเป็นบริวารจัดว่าเป็นสถานมีความสุขและมีสภาพในความเป็นเปรตก็เพราะว่าอาศัยที่ท่านไม่มีความซื่อสัตย์สุจริจตต่อหน้าที่ ไม่ทรงความดีมีความทุจริตคิดมีชอบนี่พระเราก็ต้องระวังนิดนึ่พรรับนีในสภาในสภาวะความเป็นเปรีของท่านนั้นให้บอกว่าน่าทุเรศเหลือเกินร่างกายสวยมัอนเทวดาแต่ถ้าว่ามีเล็บมือยาวคล้ายๆจอบเลวก็คม จิกเลือดเดินเลือส้นหลังขงั้นตนกินเป็นอาหารทั้งทั้งที่อยู่ในวิมานเช่นนั้นเมื่อท่านที่เห็นภาพนี้เห็นเปรตคนนี้เป็นอันดับแรกตนนั้งคนตั้งก็คือพระนารทเถระเจ้า <c oughs> ซึ่งลงมาจากภูเขาลูกนั้นเห็นเปรตน,นี้เข้าซึ่งเห็นเปรตเสวยทุกเวทนาสาหัสอย่างนั้น นี่บรรดาท่านพโยคาวาจรทุกท่านสำหรับเรื่องราวของเวมานิกระเปรตคือเปรตที่มีวิมานเป็นที่อยู่เปรตประเภทนี้องค์สมเด็จพระบรมโคกล่าวไว้หลายในเดวกกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านมีภาษาพู้นี้ท่านหลายจำไว้เป็นตัวอย่าง ว่าการประพฤติปฏิบัติในฐานะผู้ทรงศีลทรงธรรมก็ทรงจริงๆอย่าจำใจทรงศีลย่างทรงธรรมอย่างท่านพิพาสาพูนน้นี้ประสายจำใจในการอักษาศีลได้มีวิมานมีนางฟ้ามีเครื่องทิพย์แต่ว่าพร้อมกันนั้นก็ตั้งตั้งใจสร้างความทุจริตคือไม่ปฏิบัติในกิจที่ตนควรจะประพฤติปฏิบัติ องค์สมเด็จพระสงฆทสวัสดีกล่าวยังกล่าวว่าเขามาเป็นเวมานิกะเปรตอรบรรดาท่านั้งหลายการเวลาที่จะแนะนํากันก็หมดสันแล้วขอยุติวแตเพียงเท่าน,นี้ขอความสุขสวัสดีพิัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล,ลจงมีแดบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี